คนที่เกิดวันเสาร์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ต้องอดทนรอคอยอย่างมีความหวังเพื่อให้การเงินดีขึ้นนะคะ ความรักอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรื่องไหนดีก็น้อมรับไปด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 29 กันยายน ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2567 นะคะ ในเรื่องงานค่ะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องงานนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีคู่แข่งมาสอดแนมนะคะ ในธุรกิจที่คุณทำอยู่ หรือคุณอาจจะไปดูแอบดูธุรกิจของคนอื่นอยู่นะคะ ในช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ ในเรื่องงานถ้าคนไหนที่ถามว่ามีเกณฑ์จะได้เกณฑ์อาหารไหมมีโอกาสที่จะได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเรียนรู้ในการทำงานนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องงานนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้เพื่อที่จะเอามาใช้ในงานนะคะ การเงินนะคะได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ เหมือนคุณก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาพนะคะ แต่ในใจก็มีความหวังค่ะว่าเดี๋ยวการเงินต้องดีขึ้น ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ใช่ไหมคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการลงคอร์สเรียนนะคะ การซื้ออุปกรณ์ในการเรียนเพิ่มนะคะ สุขภาพนะคะได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ คุณค่อนข้างแข็งแรงค่ะ เป็นคนที่ยิ้มง่ายจิตใจดีนะคะ ก็เลยทำให้สุขภาพดีนะคะ แต่ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ แน่นหน้าอกนะคะ ถ้ามีอาการนี้ให้รีบไปพบแพทย์นะคะ ความรักนะคะได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหากระทันหันด่วนมาทันทีนะคะ อย่างเช่นผู้ใหญ่อาจจะไม่ให้คบกัน หรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ ความรักครั้งนี้ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องปล่อยเป็นความรักที่เสียสละ หรือความรักที่มีความสุขใกล้จะหมดลงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันกับคู่รักของคุณ แล้วคุณ ก็มีทิฐิกันทั้งคู่ ไม่ค่อยคุยกันอาจจะต้องแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ พออารมณ์เย็นแล้วค่อยหันมาคุยกัน หรืออาจจะต้องมีบุคคลที่3เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญนะคะ ถวายเทียนนะคะ ถวายดอกบัวค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลแม่และเด็กค่ะ บริจาคเงินให้กับสถานศึกษานะคะไปไหว้ขอพรกับศาลเจ้านะคะ ถ้าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทำความเคารพนะคะ ห้ามลบหลู่เด็ดขาดนะคะ แล้วก็ให้เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะเพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ